พบกับอาทิตย์ใช่ไหม
อาทิตย์ Torranee นี่นี้ใครครอง
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่นางเอกชื่ออะไรอ่ะ
อาทิตย์ ไหนอาทิตย์
ชี้ตัวเอง
โอ้โหน้อง
พอแล้วพอแล้วโฆษณาดีกว่า
เดี๋ยวกลับมาครับ
ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
กำลังตีอยู่ดิ
เรื่องเล่าเช้านี้แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีทักทายท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี
สวัสดี
อ้าว
ตอนเช้าครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่อาทิตย์ใช่ไหม
สวัสดีครับ ครับพี่อาทิตย์ครับ
อาทิตย์นะฮะ ตื่นเช้าไหวไหมนี่เรา
ไหวครับผมมื้อนี้ไหวครับ
ไหวนะ
เมื่อกี้ปลุกอยู่ไงเตือนเตือนเตือน
ตื่นแต่เช้าเลยครับ
กำลังปลุกเพลงอยู่
ตื่นเต้นครับผม
อ่ะ แนะนำก่อนนะฮะนี่คือ Nadech
ครับผมครับ
ค่ะ
นั่นคือ
นะจ๊ะ
น้าไข่
นะจ๊ะได้
นี่คือน้าไบรท์
นัด
เออ
โอเคโอเคนะไว้
และนี่คือน้ายุทธ
ครับผม
เราอยู่สี่น้าเลย
เออ
นะฮะ ผู้อีสานคล่องไหม
พ่อเอาได้ครับพ่อเอาได้ครับผม
พอเอาได้จากนี้ไปพี่บรรดาน้าๆคนอื่นถามอะไร
ขอบคุณ
Nadech ตอบเป็นอีสานสักพักหนึ่ง
ได้ไหม
ได้ครับผมได้เลยครับ
ได้นะ
ได้เลยครับผมมา
โอเค
อ่ะคือคือผมจะพูดด้วยผมก็ผิดแน่
ขอ
เออใช่สำเนียง
นะ คือก่อนที่ Nadech เริ่มต้นเล่นละครกับช่องสามเนี่ยบอกก่อนเลยเรานี่แหละเป็นคนนำเสนอผมจำได้ไปอ่านในมติชน
ค่ะ
เขาบอกว่าปรากฏการณ์ของลูกอีสานคนขอนแก่น
อืม
กำลังขึ้นมาเป็นซุปตาหลายคนเลย
ใช่
รุ่นเดียวกันกับเจ้านี่เยอะนะ
ครับแมนครับผม หลายคนครับ
แม่น เช่น
ไอเบียครับผมไอเบีย
อ๋อ
ไอเบีย
เบียพี่เบีย
คุณเวีย
เออ
สุกลวัฒน์ครับผม
แล้ว
ค่ะ
อ่ามี
ใครอีกฮะ
พี่โล่มครับผม
คุณ
พี่โลม
ไม่ได้โล่มโล่มมัชตะ
โลม
อารมณ์รัชดาแล้วก็มีใครอีกฮะไล่ดู
อ่าครับผม มีผู้ใดอีกเนาะ
เยอะเลย
จำไม่ได้แล้วครับ
โตโน่อีกเนี่ย
โตโน่แมนครับพี่โตโน่ครับผม
โตโน่แม่นเลย
โตโน่คนขอนแก่นคือกันอ่า
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้างอยู่ขอนแก่นนานไหม
โอ้ยผมตั้งแต่เกิดเลยครับผม
จนถึงตอนไหน
ตอนนี้ครับอายุขอนแก่นอยู่ครับแต่ว่า เป็นคนขอนแก่นครับตั้งแต่กำเนิดครับผม
ฮะ
เป็นคนขอนแก่นตั้งแต่กำเนิดครับ
นี่คนขอนแก่นถ้าดูอยู่จงแสดงความภาคภูมิใจในเจ้าคนนี้หน่อย
เออ
นะฮะเจ้าทำไมหล่อขนาดนี้เนี่ย
กินปลาร้าครับผม
นาน
ฮะ
จกจกจกปลาร้าตั้งแต่เกิดครับ
จกปลาร้าจะเกิด
ครับ
นี่ถ้าเกิดยกปลาร้ามา Nadech จกเลย
จกเลยครับผมจกให้เบิ้งเลยนะครับมื่อนี้ครับ
เออ
เนี่ยท่านจะหาดูได้จากไหนเดี๋ยวจะพูดอีสานทั้งรายการเลยไหวไหมน้องไบร์ท
นี่ค่ะ
พี่ไบร์ท
น้องไบร์ท
ตื่นตื่น
ลองพูดดู
ถามอะถาม
เต้นบ่ตื่นเต้นบ่รู้สึกรู้สึกจังได
ฮูซึก
ฮูสึก
ฮู
ฮู
ฮูซึก หูซึกจังได
คือมาสอนมาสอนน้องไบร์ทพูดภาษาอีสาน
รู้สึกจังได โอเครู้สึก
ที่มารายการเรื่องเล่าเศร้านี่
เออ
เรื่องเล่าเศร้านี่อ่ะรู้สึกจังไดตื่นเต้นบ่เออ
อ่า ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมื้อนี้ครับโอ้ยสั้นไปหมดทั้งตัวสั้นหอดหัวยันหอดหัวแม่โป้ครับผม
โอ้โห
ไหนกอดดูซิสั่นจริงป่ะ
เอาสั้นครับโอ้โห
คือผู้ชายก็ไม่เว้นนะ โอ้โห
โอ้ยโดนหอมด้วยอ่ะ
สั่นจริงฮะ
ฝากคุณผู้ชมทางบ้านครับ
สั่นจริงเจ้าแม่ใส่ทองมาทำไม ทุกทีไม่เคยเห็นหน้าโผล่มาทีเดียว อ่ะ คือละครเรื่องนี้เนี่ยเล่นเล่นแล้วไม่นานก็ฮิตเลยทันที
ใช่ Torranee นี่นี้ใครครอง
ครับ
เอ่อเป็นยังไงละครเรื่องนี้ต่างจากที่เคยเล่นมาเรื่องอื่นๆยังไงเอาภาษากลางก็ได้
ได้ครับได้ครับ
เออ
ก็เรื่องนี้ก็เป็นเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ผมรู้สึกว่าเป็นละครอย่างที่เขาบอกว่าน้ำดีครับคือเป็นละครที่ดูแล้วสบายใจไม่ได้แบบว่า
อืม
เครียดหรือไม่ใช่ละครที่แบบว่ามาแบบ
ผมจะจำคำสอน
ตบกัน
ขึ้นใจ
ด่ากันอะไรเงี้ยเป็นละครที่สอนสอนคนดูในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของ
อืม
การอยู่การกินใน
อื ม
แบบพอเพียง
อืม
นะตามในหลวงของเรา
ครับ
ซึ่งแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยก็ดูได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีเรทที่แบบว่าต้องห้าม
อืม
ดูหน้าอะไรเงี้ยซึ่งมันมันเป็นละครที่
อืม
สบายๆรู้สึก
feel good ดูแล้วรู้สึกดีสบายใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีความสุข
ใช่ครับ
แล้วยังมีสอนใจด้วย
อืม
ใช่ครับ
ฉากธรรมชาติกับ Yaya ใครสวยกว่ากัน
นี่ คำถามนี้
<laughs> หมายถึงอะไรฮะ
ฉากในละครเขาบอกฉากสวยๆทั้งนั้น
อ๋อครับผมฉากในละคร
กับ Yaya ใครสวยกว่ากัน
โอ้มันคนละแบบครับมันคนละแบบครับ
แหมกลัว Yaya น้อยใจ
อ่าคือธรรมชาติก็คือธรรมชาติก็สวยธรรมชาตินะยาก็สวยธรรมชาติครับผมเหมือนกันเหมือนกันแต่ว่า
อ่า เอ อสวยธรรมชาติเหมือนกัน
อ่าเหมือนกันเหมือนกันครับ
นะฮะตกลงไม่ตอบใช่ไหมใครสวยกว่ากัน
ก็
คนละอย่าง
คนละอย่างครับคนละอย่าง
อ๋อ นี่ดูตรงไปนี่ดูเขายิ้มรักยิ้มเขาเนี่ย
ใช่ค่ะอืม
ปิดทำไมล่ะพ่อหนุ่ม
มีสองข้างเลยหรือเปล่านั่นเองจริงด้วย
กามเก่งไปหมดแล้ว
ฮะ อะไรอะไรอะไรเก่ง
กามครับกรามครับกราม
กรามกราม
กรามมันเกร็ง
กรามกรามมัน
วันนั้นขอขอพี่จับรักยิ้มนิดหนึ่งได้ไหม
ต้องพกกราม น้องจับแทนให้เอาไหม น้องอยู่ใกล้กว่า
อ้าวลองดูสิ
น้องไบร์ท
ไม่ต้องล้างมือแล้ววันนี้ นิ้วนี้แหละถือไว้
คือมีคนเป็นแบบนี้มีเด็กคนหนึ่งแบบว่าพี่ Nadech ดูขอจับรักรักยิ้มพี่ได้ไหมคะแล้วก็แบบโอ้ยดีใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ไหม
เออ
มีคนอยากจับรักยิ้มเยอะ
มีครับมีก็
ไหนตะกี้ยัง
ลองพอไหมคะ
ตะกี้ยังไม่โดน เอาเอาแบบเด็กไง
เอาน้ำสะอาดไหม
เออ คือคักมากเลยอ่ะ
แล้วดูทีมงานเลือกให้นั่งอยู่กับพี่หนุ่ย
เออ
แล้วยังไง
อ้าวแล้วไปจับขาพี่หนุ่ยทำไมกันอ่ะ
ทำไมเหรอ เออ เพื่อนกัน
นวดไหม
ดีใจครับดีใจครับเลย
ทำไมเหรอ
ก็น่ารักไง
พี่น้องกันเออ
ก็น่ารัก
เออ
คืออ่ะให้ให้ Nadech น้องเขาอ่านข่าวบ้าง
ครับผม
ลองดู
<coughs> ครับ
ลองดู
มาที่ข่าวแรกนะครับพี่หนุ่มอรรถพรครับผมกับพี่ฝ้าย
อ้าวเชิญเลย อืม
อริญญดานะครับผมก็ตอนนี้ที่มีข่าวว่าตั้งครรภ์ได้อายุแบบว่าสี่ปีสี่เดือนกว่าแล้วนะโทษที
อืม เออเออเออ
สี่เดือนกว่านะครับผมเพราะว่าพี่หนุ่มเนี่ยก็บอกบอกเอ่อมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ประกาศงานแต่งงานมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะฮะก็
เออเออเออ อื ม
ก็ไม่ได้แบบว่า ควบคุมอะไรก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ท้องแล้วก็ได้ข่าวว่าได้สี่เดือนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะแถลงข่าวอีกทีวันที่สิบสี่กรกฎาคมนี้ครับผม
ค่ะ อืม
อืม
ใช่แล้ว
ฝากชี้แจงมาด้วยว่าไม่ได้ท้องก่อนแต่งนะ
น่ารักน่ารัก ไม่ได้ท้องก่อนแต่งครับไม่ได้ท้องก่อนแต่ง
เตรียมงานแต่งประกาศว่าจะแต่งตั้งแต่ปลายปี
อืม
ก็อย่างที่ว่า
อ่ายินดีด้วยนะคะมีสมาชิก
นี่ไง
ครับผม
ใหม่แล้ว
โอ้นี่เคยเล่นละครกับพี่หนุ่มบ้างไหม
ไม่เคยเลยครับไม่เคยครับแล้วตอนนี้เหมือนพี่หนุ่มได้เป็นผู้กำกับอยู่ที่ค่าย
ยังไม่เคยใช่ไหม
Exact ครับแล้วก็มีพี่ฝ้ายนะครับเล่นเป็นเล่นเล่นเล่นเรื่องเดียวกัน
โอ
อ๋อ
ด้วยครับ ใช่
้ เอา ทีนี้ข้ามเรื่องนี้ไปไม่กล้าอ่านเรื่องนี้หรอ
ป้าแจ๋วฟุ้ง Nadech นี่แหละคืออาทิตย์ใน Torranee นี่นี้ใครครองเหตุเหมือนกับชีวิตจริงเป็นคนตจวมุ่งมั่นซื่ออารมณ์ดี
อืม
อารมณ์ดีเนี่ยเห็นด้วย
อืม
ซื่อก็เห็นด้วย
อืม
มุ่งมั่นนี่ไม่แน่ใจ มุ่งมั่นขนาดไหน
มุ่งมั่นขนาดไหนนะครับ
อืม
ก็ผมว่าที่ทำมาสามปีกว่านี้ก็น่าจะทำให้ครอบครัวได้เห็นความมุ่งมั่นแล้วครับ
นี
นี่ คือป้าแจ๋วเนี่ยบอกนะฮะว่าหลังออกอากาศได้สองสัปดาห์ ไม่ได้ทำให้แฟนคลับที่รอคอยมานานหกเดือนต้องผิดหวังเลยเพราะว่าน้องเนกับอาทิตย์ ซึ่งแฟนๆตั้งหน้ารออยากให้ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เร็วๆรวมถึงผู้จัดด้วยเนี่ย เจาะจงมาเลยนะฮะว่าคือตั้งแต่ต้นเลยว่าเวอร์ชั่น สองพันสิบสอง ต้องเป็น Nadech กับ Yaya ป้าแจ๋วบอกว่าอาทิตย์เนี่ยเหมือน Nadech ตรงที่เป็นคนที่มาจากต่างจังหวัด มุ่งมั่นซื่อมีน้ำใจแล้วก็มีอารมณ์ขันพอได้ถ่ายทำไปยิ่งรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดเลยที่เลือก Nadech เนี่ย กับ Yaya มาเล่น ก็ได้ข่าวว่าอึดมากเลย
โอ้โห
ทรหดละครใช้ location เยอะไปหลายจังหวัดหลายสถานที่
ครับ
นะไล่ส้มที่ฝางไล่สตรอเบอรี่ที่อ่างขางโอ้ไปอ่างขางด้วย
ไปอ่างขางครับไปอ่างขางครับ
จุดที่เราไปหรือเปล่า
อ่างขางนี่
ใช่
เชียงใหม่ไหมฮะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับอ่างขาง
แต่ไกลมากเหมือนไม่ใช่เชียงใหม่
หนาวมากครับ
เอ
แต่ว่าสตรอเบอรี่อร่อยมากฮะเขาเป็นเกษตรอินทรีย์
อ สตรอเบอรี่อร่อยมากเหมือนกับเรานะฮะไล่ส้มที่ฝางด้วยก็
ครับผม
อืม
ไปมาไล่กระหล่ำที่ภูทับเบิก
โอ้โหอันนี้
ฉากที่มีนางพญาเสือโคร่งที่ดอยปุย
อืม
ตัวบ้านคุณย่าอยู่สันกำแพง
ครับ
ทางเดินและโรงเก็บรถแทรกเตอร์อยู่ปากช่อง จะไปทำไมเยอะขนาดนั้น
ไปทั่ว ไปทั่วประเทศเลยครับ
ฮะ
ไปทั่วประเทศเลยฮะ
Nadech ไปยอมป้าแจ๋วได้ยังไง
โอ้โหต้องยอมจริงๆครับเพราะว่าเรื่องนี้คือแบบว่านอกจาก เอ่อเรื่องราวที่เนื้อหาที่แบบว่าค่อนข้างที่จะดีแล้ว location ก็ยังสวยๆดีๆเยอะเลยครับ
อื
อืม
ก็อยากจะให้ติดตามดูก็เป็นอีกทางนึงในการแบบว่าทำให้คนไทยได้เห็นแบบอีกช่องทางหนึ่งของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยซึ่งมันมันมันมีอีกหลายๆที่ที่แบบว่าคนไทยแบบว่าไม่ไม่รู้จักมาก่อน
ม อืม อืม
ใช่แล้วก็อยากจะเหมือนกับเชิญชวนให้กับพ่อพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเนี่ยได้ไปแบบว่าไปเที่ยวกันเยอะๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือละครเรื่องนี้เหมือนให้ทุกอย่างเลย
ครับครับ
ชวนไปเที่ยวด้วย
ครับผมใช่ครับ
แล้ว Nadech บอกได้เลยว่าสวยจริง
สวยจริงครับสวยจริงฮะ
อร่อยจริง
อร่อยครับอร่อยครับ
ใช่ไหม
สตรอเบอรี่อร่อยครับ
แท็กเตอร์
ส้มก็อร่อยฮะแทรกเตอร์ไม่อร่อยครับพี่
แล้วในละครเนี่ย Nadech เขาร้องเพลงให้รักมันโตในใจ ไหนลองสักท่อนทีนิดหนึ่งยังไม่ต้องขึ้นอะไรมานะอย่าอยากฟังเสียงสดสด
อ่าละฮะ พี่ตัดกว้างนะเปล่ากล้องอ่ะ ขอบคุณครับ ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
โอ้ยเป็นเพลงที่เพราะที่สุดเท่าที่พี่เคย
มากเก่งมาก
เสียงแหบอย่างเงี้ย
ได้ยินมาจ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขออนุญาตตีน้องคนนี้ที
ชัดเจนมากน้องไบร์ทวันนี้
ดูสินี่ Nadech เคยเห็นไหมอย่างนี้ เป็นอะไรเล่นละครมาขนาดนี้
นั่นสิตื่นเต้นเหรอจ๊ะ
ครับผม
คือไปงานต้องหลายงานผมนี่ได้ Nadech นะอยู่เป็นเพื่อน
อืม
เวลาไปงานรับรางวัลอะไรเนี่ย Nadech เขาบอกพี่ยุทธไม่ต้องตื่นเต้น ชวนผมคุยอย่างง้นอย่างนี้แล้ววันนี้เป็นอะไร เป็นอะไร
มันรายการสดพี่ผมไม่เคยอะไร
ไม่เป็นพอยไบร์ทนี่แหละ
เป็นว่าหนูเหรอ
ฮะ อ้าวขอ backing track ขึ้นมาหน่อยสิ
ลองลองลองอีกเหรอครับ
มันขึ้นมา
โอเค
ขึ้นมา
ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้
อ่า
ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
ทำไมตรงฉันรักเธอมองตาพี่ทำไม ล้อเล่น ไม่ที่บ้านเวลาเราเล่นละครเสร็จเราดูไหม
ไม่ค่อยว่างดูครับ
หรือไม่กล้าดู
มีแต่คุณแม่กับคุณพ่อดูครับ
จริงๆกล้าดูไหม
ก็ดูนะอยากจะดูเหมือนกันนะอยากจะดูเหมือนกันนะ
อยากจะดูใช่ไหม แล้วคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงเรื่องนี้
ชอบครับหัวเราะขำใหญ่นะแล้วก็ดีใจนะครับแค่แบบคุณพ่อคุณแม่ชอบก็ดีใจนะครับ
อืม
เออ คืออย่างน้อยทำให้คุณพ่อคุณแม่ชอบนี่เป็นวัดเรตติ้งได้เลย
อ่า ใช่ครับเพราะคือเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าถ้าไม่ได้มาที่กองนะท่านก็จะไม่รู้ว่าเออมันเป็นการทำงานยังไงเขาจะดูแบบสดๆจริงจากตรงนั้นเลยมันก็ทำให้เขาได้รับความรู้สึกจริงๆจากตรงนั้นเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อไม่ได้เข้ามาตามนะกองถ่ายแล้วไม่มี
อืม
ใช่ใช่ครับโดยเฉพาะคุณพ่อเลย
เพราะฉะนั้นอารมณ์ก็อินไปกับละครเลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วอย่างเรื่องที่แล้วที่ไปทำอะไรกับนางเอกเขาคุณพ่อคุณแม่โกรธไหม
ฮะ ไม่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 พี่นะเกมร้ายเกมรักเลยครับ
ใช่
ผมไม่ไม่
ใจร้ายมากเรื่องนั้นน่ะ
ผมขอโทษคุณแม่ก่อนตลอดเวลาฮะ
ว่า
ก็แม่ครับขอโทษนะครับอะไรเงี้ยเวลาก่อนเข้าฉากอะไรเงี้ย
อ๋
โอ
ได้
อ
้ไม่ไปถึงคุณพ่อคุณแม่เราทำให้เราโกรธเราไหมบอกเล่นสมบทบาทเกินไป
อ๋อ อ๋อไม่ครับทุกคน happy ครับผม
อืมอ่ะเดี๋ยวให้เขาคลายความเขินเล็กน้อยพักกันตรงนี้ <laughs> โดสินี่ Nadech เป็นอะไรอ่ะ
แล้วดูในมือถือไว้ทำไมจ๊ะ
แน่แน่แน่
แม่
รักเมื่อกี้
ไปหลอกจับมือเขาอีกเดี๋ยวกลับมาเรื่องเราเช้านี้ครอบครัวบันเทิงครับ
ตลอด
โอย
ครอบครัวบันเทิงนะหายตื่นเต้นยัง
ครับผม
ดีขึ้นแล้วนะ
ดีกันแล้วครับ
อ้าวและวันนี้พระเอก Nadech จะขอแนะนำพระเอกตัวพ่อ
เพลงตัวพ่อครับพี่เคนธีรเดชครับผมนะครับผมตอนนี้นะฮะก็สำหรับละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งนะครับผมที่ค่ายบอร์ดคาสต์นะครับที่แบบว่าได้แบบว่าบวงสรวงกันไปแล้วนะฮะก็ตอนแรกเนี่ยถ้าจำกันได้นะครับพี่หน่องเนี่ยก็จะวางตัวเป็นพี่เคนกับพี่แอฟครับผมแต่ว่าพี่แอฟตอนนี้เนี่ยก็ขอไปปรับใช้ชีวิตหลังมีครอบครัวใหม่
ครอบครัวไง
อ๋อ
ใช่ก็พี่เคนก็เลยต้องมานั่ง แท่นครับป๋าดันแทน
อ๋อ
มาดันนางเอกใหม่ครับผมน้องน้ำตาลครับอายุยี่สิบ
อืม
ปีนะอย่างที่เห็นนะครับใน
เออน่ารักนะ
เอ
ภาพนะครับผมก็
ค่ะ
อ
เป็นคนเหนือครับจังหวัดลำปางนะฮะก็เดี๋ยวไปฟังพี่เคนกันครับผม
นั่นไง
ก็น่าจะนี่แหละ ก็ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าทางทางพี่หน่องเขาก็เลือกมาแล้ว ก็ต้องแปลว่าน้องก็ต้องมีความสามารถแล้วก็ต้องเล่นได้แน่นอนครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่เจอพี่พี่เคนตัวจริงสักทีอะไรอย่างงี้ เพราะว่าติดตามผลงานของพี่เคนอยู่แล้ว โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชื่นชอบพี่เคนอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นละครเรื่องแรกนะคะน้ำตาลก็ขอฝากละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งไว้ด้วยนะคะ จะตั้งใจทำผลงานอย่างเต็มที่ค่ะ
อ่า
นี่ไง โอ้
น่ารักเชียว
วันหนึ่งน้ำตาลถ้าเล่นให้ดีจะได้เล่นคู่กับ Nadech
ผมไม่แล้วครับ
นี
เล่นกับพี่เคนนะได้ได้ได้วิชากว่าเยอะครับผม
่
อ๋อไม่เขาเขามีได้วิชาแล้วก็มาให้วิชากับ
อ่า
Nadech ต่อ
ได้ครับดีครับดีครับ
นี่หายตื่นเต้นละข่าวตะกี้เนียบมาก
อ่าครับ ขอบคุณครับ
นำเสนอได้ครบถ้วนตรงประเด็น
ครับผม
เยี่ยม ไปถึงข่าวต่อไปอันนี้จะตื่นเต้นหนักเลยฮะ
ครับ ข่าวต่อไปครับมาที่สาวคนสวยคนนี้ครับพี่ปอยตรีชฎานะครับผมซึ่งตอนนี้มีมีงานเยอะมาก
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ข่าวว่าล่าสุดนะครับไปโชว์วิวมา <laughs> ถ่ายแบบเซ็กซี่นะครับขึ้นปกนะครับ Image นะครับผมนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีงานพรีเซนเตอร์นะครับเครื่องดื่มที่ประเทศจีนเนี่ยติดต่อมาอีก
อืม อ๋อ
โอ้โหคิดดูว่าดังไปขนาดนั้นเชียวนะตอนนี้ก็ทำให้แบบว่าเจ้าตัวเนี่ยดีใจสุดๆเลยนะครับแล้วก็ได้ข่าวมาอีกทีว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้จัดละครช่องสามเรานี่แหละฮะ
อืม
กำลังว่าเห็นแววก็ดึงตัวเข้าไป
อื
ไปเล่นละครครับแต่ยังไม่รู้ว่าเรื่องไหนนะครับผมก็ตอนนี้พี่ปอยก็แบบว่าเรียน
ม
acting หนักมากเลยเงี้ยก็ยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันครับผมครับไปฟังพี่ปอยสัมภาษณ์กันครับ
อืม อ่ะ
คือจริงๆแล้วต้องขอบคุณรายการเรื่องเล่าเช้านี้ที่พาปอยไปไปเป็นพิธีกรรับเชิญ จึงทำให้ผู้ใหญ่ใจดีเห็นเราในบทบาทอีกบทบาทหนึ่งจึงทำให้เอ่อก็เลยติดต่อผ่านผู้ใหญ่ที่สนิทเขาเท่าที่คุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เข้าใจตรงกัน คิดว่าบทที่เขาเสนอให้เราคง perfect เป็นบทที่ท้าทายเลยค่ะ โอ้โห พี่แป๊ะ เอ่ออย่าพึ่งเลยค่ะเดี๋ยวจะรอดูแล้วกันนะคะปอยคิดว่าเอ่อแค่มีโอกาสเราก็ต้องทำโอกาสให้ดีที่สุดไปเรียน acting มาก็ตอนแรกที่เข้าไปก็คือบอกเลยว่าเอออาจารย์คะหนูอยากเรียนบทเป็นแบบรักใสๆสไตล์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็เลยให้เลยค่ะ บทเป็นบทโสเภณีกับผู้หญิงขายยา เล่นจนอินเลยอะ
อยากประกบกับใครครับยังไงอยากเจอใคร
Nadech เหรอคะเออ
เคยเจอพี่เขาสมัยแบบว่า
ฮะ
ถ่ายเดินแฟชั่นแต่ก่อนฮะ
อ๋อเป็นไงพี่ก็น่ารักไหม
เดินที่เมืองทองเคยเจอครับ น่ารักครับน่ารักดีครับน่ารักดีครับ
น่ารักนะฮะ มีโอกาสจะได้เล่นด้วยกันแต่บทไหนนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผมครับ ยินดีครับยินดีครับ
นะฮะ อ่ะมีอะไรอีก
ครับผมวันนี้นะฮะทางช่องสามครับตึกมาลีนนท์ของเรานะครับมีโอ้โหตลาดนัดนะฮะดาราครับประจำเดือนกรกฎาคมนี้ครับผมก็มีแบบว่าร้านค้าของพี่ๆศิลปินดาราชื่อดังหลายคนนะฮะมาแบบว่าขายของกันแล้วก็ขายราคาถูกด้วยเป็นกันเองด้วยนะครับผมเป็นแบบว่า
อืม
friendly กันมากเลยนะฮะ
แล้วก็อร่อยด้วย
อร่อยด้วยใช่ครับมีทั้งของกินนะฮะของใช้นะครับผม
อ่า
หลายอย่างฮะก็ตอนนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าครับถึงบ่ายสามโมงนะครับวันนี้นะครับผมมาดูกันได้เลยนะครับผม
อย่ามาเย็นฮะเดี๋ยวปิดก่อนแล้วเดี๋ยวฝนตก
ใช่
ฝนตกทุกเย็นเลยเวลากลับบ้าน
อ่า ไม่ปิดด้วยฮะ
อ่า
ฝนตกก็ไม่เลิกครับผม
ฝนตกก็ไม่เลิกใช่ไหมฮะ
ครับผมถ้ามา
เนี่ยเมื่อเช้าเอาขึ้นมาให้เราชุดหนึ่งเป็นพวกยาหม่อง
อ๋อคุณสันติ พี่เกม
พี่เกมครับ
อ๋อพี่เกม
พี่เกมเอายาหม่องมาขาย
พี่เกมก็เล่นละครเรื่อง Torranee ครับผม
อ๋
อ
ครับ
อเล่นเป็นอะไร
ืม
เล่นเป็นสิงห์ทองครับสิงห์ทองครับ
อ๋อเล่นเป็นสิงห์ทองนี่เอายาหม่องมาขาย
ครับผม
ดาราจาก Torranee นี่ก็มาท่านี้ ผมก็จะปิดท้ายแล้วล่ะว่าได้ข่าวว่าพาผู้โชคดีแฟนคลับสองคนไปนอนกันมาเหรอ
ไม่นอน
ค้างคืนกับซุปตา
ครับผม
รายการของ โพลีพลัสอะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับสนุกดีก็แฟนคลับสองคนผู้โชคดีก็คือครูเพ็ญศรีครับครูจากชุมแสงชนูทิศนะฮะครูเพ็ญศรีครับครูที่ใส่แว่นนะฮะ
อื ม อืมอืม
ก็มาจากนครสวรรค์แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นพี่จอยครับพี่จอยก็เป็นนักศึกษาจีนครับที่มาศึกษาอยู่ที่ที่ประเทศไทยเราตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่ปริญญาโทอยู่ที่มอเกษตรครับผม
แล้วพาไปพายเรือ
นี่นี่เป็นเหมือนกับกิจกรรมคือตอนแรกเนี่ยที่เราไปเราไม่รู้เลยครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างครับไม่รู้ว่านอนที่ไหนไม่รู้ว่าต้องไปรับใครบ้าง
อ๋อ
ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเลยจนแบบว่าทุกอย่างคือโป้งโป้งโป้ง
แล้วทำไม Nadech ไปนุ่งกระโจมอกใส่เสื้อกอเช้ากับสองคนอะไร
คิดถึงแม่ครับ
เลยแต่งตัวเป็นแม่
ฮะ
คิดถึงแม่เวลาเวลาอยู่บ้านแม่จะแบบว่าโอ้โหใส่
จริงเหรอ
ใช่ครับเวลาแม่แบบว่าอยู่บ้านเฉย
โอ้นี่ติดตามได้เลยนะฮะฉันไปค้างคืนกับซุปตาคืนวันพุธหน้าสองตอนเลย
ๆครับ ครับผมสนุก
สิบเอ็ดกับสิบแปด
ครับ
นะฮะ
นี่ไง
เนี่ยโอ้โห
โอ้ย Nadech
นี่นมนมใหญ่มากครับพี่
เออ ปลอมตัวเป็นแม่
นี่นึกว่าเขียนผิด
นี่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 
นุ่งกระโจมอกผ้าขาวม้าใส่เสื้อคอกระเช้านี่ทั้งคู่เลย
ดารุณี ใช่ครับ
เอาล่ะ
นี่นี่มีพี่หนุ่มแหม่มมี พี่หนุ่มครับมีพี่กระแมด้วย
โอ้โห
อ๋อ นี่น้องญาญ่า
นี่อาจารย์ นี่คือโดดแข่งกันว่าใครจะไกลกว่า
อ๋อ
แล้วใครไกลกว่า
เหรอ
ทีมผมแพ้ก็ต้องตื่นมาทำอาหารเช้าแล้วก็
โอ้โห
แล้วดู
ทำอาหารเช้าถวายพระ
ดู Nadech ในลุคนี้
ผ้าถุงจะหลุดไหมนี่
นี่ครับผมกำลังพยายามปิดอยู่ครับ
หน้าชังมากดู Nadech ในลุคนี้อีกทีหนึ่งดูอีกทีหนึ่ง
นั่นน้ำกระจาย
นี่ไม่รู้ว่าช่างภาพเขา snapshot ได้หรือเปล่า
นี่ ความจริงงานตลาดนัดดาราถ้า Nadech พอมีเวลาสักสิบสิบห้านาที
มาขายเสื้อของกระเช้าใช่ไหมครับ
จัดเตรียมไม่ทัน ให้กระแตะรักยิ้มรักยิ้มละสักร้อยหนึ่ง
เออ
ทำบุญนะ
ทำบุญ
ทำบุญครับ
ใช่
เออกันเวลาสักสิบสิบห้านาทีผมว่าเข้าคิวยาวถึง
ถ้ารักยิ้มผมขายได้ขนาดนั้นผมทำไม่ได้
เอ้าท้าพนันกันไหมเพราะไม่เอาไม่พนัน
จริง พี่คิวแรกเลยจ้ะ
และนี่คือ อาทิตย์ใน Torranee นี่นี้ใครของขอบคุณมากที่ตื่นเช้ามาจัดรายการร่วมกัน
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆครับเช้านี้ครับขอบคุณครับ